ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ หมอแมนเองก็เป็นคนราศีกันย์ นะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ก็เป็นชาวราศีกันย์ ถึงแม้ลัคนาจะไปตกพฤษภนะ แต่ก็ราศีเองเนี่ยหมอแมนก็ดูมาตลอดนะครับ ไม่เคยทิ้งนะ ถึงแม้ว่าจะรู้ลัคนากำเนิดตัวเองแล้วนะครับ ราศีเนี่ยก็คือช่วงวันที่เราเกิด ส่วนใหญ่นะครับ ตำรา คนเกิดราศีกันย์ก็จะประมาณ ช่วง สิบเจ็ด กันยายน อะไรเงี้ย สิบหก สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป ถึงประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ตุลาคมโดยประมาณนะครับ ก็สามารถที่จะรับชมคลิปนี้ได้ หรือใครที่รู้ลัคนากำเนิดตัวเองว่าเป็นลัคนากันย์ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะครับ คราวนี้ราศีกันเนี่ย ในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีอะไรที่ต้องจัดการแบบ ปุ๊บปั๊บฉับไว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตนะครับ เรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องครอบครัว เรื่องบริวาร อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันจะถูกจัดการอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ พูดง่ายๆว่าไม่ไม่ ไม่ชักช้า อะไรที่มันจะต้องทำมันก็ต้องมันก็ทำได้ทำเลย อะไรที่คิดว่าจะแพลนไว้ว่านานแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะได้ทำแบบรวดเร็ว นะครับ ดาวประจำตัวโคจรเสิร์ชเดินเร็วกว่าปกตินะครับ ซึ่งจริงๆเสิร์ชมาสักพักแล้ว ดาวพุธเนี่ยเดินเร็ว นะครับ ในรอบนี้เนี่ยไปยกย้ายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แต่ก่อนจะถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพุธเองก็สถิตอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดี นะครับ ดาวพุธเองสถิตอยู่ในตำแหน่งปุตตะครับ ซึ่งปุตตะนั้นก็แปลว่าบุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ งานใหม่รักใหม่ ตัวดาวพุธเองสถิตอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ แต่ว่าไปโยกสัมพันธ์กับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันมีเรื่องที่ต้องไปเกี่ยวข้อง กับบุตรหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเรา ที่เราอุปการะเอาไว้ การเข้าไปเกี่ยวข้องครั้งนี้ครับ อาจจะเป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องในแง่ของการที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปดูแล เข้าไป ใช้คำว่า เข้าไปหนักอกหนักใจด้วยนะครับ เข้าไปมีความยุ่งยากเกิดขึ้น นะครับ เพราะว่า ดาวพุธตรงนี้นั้นเจอกับดาวพระราหูนะครับ โยกสัมพันธ์กันเป็นดาวคู่ศัตรู แสดงว่ามันต้องเกิดความยุ่งยาก นะฮะ บุตรหลานของท่านนะครับ บางทีอาจจะมีความยุ่งยากบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของเอกสารก็ได้นะครับ ลูกน้องครับ บริวารครับ บางทีก็อาจจะสร้างความ เดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าปวดหัวให้กับเรา ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของการมีลูกน้องนะ ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ก็ต้องย่อมมีปัญหากันบ้าง ในเรื่องของการงาน เองราศีกันก็ สอกเขาจะมีความยุ่งยาก มีความวุ่นวายนะครับ มีการสื่อสารการสื่อความที่ผิดพลาดในแง่ของข้อมูลข่าวสาร หรืองานเอกสารต่างๆ มีเกณฑ์ผิดพลาด นะครับ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยดาวเป็นดาวการงานของราศีกันด้วย แล้วก็เป็นดาวประจำตัวของราศีกันด้วย ความผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสทั้งที่จะเกิดขึ้นจากปัจจัย แวดล้อมอื่นๆ ผู้คนที่ทำงานร่วมกับคุณ หรือแม้กระทั่งเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมันจะ เกิดการสื่อสารที่ ผิดเพี้ยนไป นะครับ เหล่านี้นะครับที่หมอแมนทายมาทั้งหมดเนี่ยอิทธิพลเนี่ยเกิดจากดาวเพียงแค่สองดวงเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือดาวพุธและดาวพระราหูที่ โคจรโยกกันโยกคือสัมพันธ์กันเป็นสามแก่กันนะครับ และเล็งดวงชะตาราศีกันด้วย นะเรื่องของคดีความข้อกฎหมาย การฟ้องร้องต่างๆ การผิดพลาดทางเอกสาร การล่าช้าของเอกสารหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ จะมีเกิดขึ้น นะครับ เรื่องของบริวารเองก็มีปัญหาเพราะว่า ดาวปุตตะคือบุตรบริวารนั้นตกอรินะครับ ใครมีบุตรหลาน ใครมี บริวาร ใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น หรือการสูญเสียนะครับ ก็ถ้าเรื่องการสูญเสียเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเจอ แบบในตอนนี้นะครับ แต่ว่า เป็นในเรื่องของถ้าเกิดคุณมี บริวารนะครับ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงหรือมีที่เขาป่วยหนักอะไรเงี้ยมีความสุ่มเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้อง นิดหนึ่งนะครับ บอกกันไว้ว่ามันอาจจะมีเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะดาวพุธเนี่ย ก็ไปโยกสัมพันธ์กับมฤตยูด้วยนะครับ ไปตรีโกณนะไม่ใช่โยกนะไปตรีโกณสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้นี่คือช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเองเนี่ยถามว่ามันดีขึ้นไหม เมื่อดาวพุธยกย้ายก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นนะฮะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีจุดที่มันดีขึ้น แล้วมันก็มีจุดที่ควรระวัง สิ่งที่ดีขึ้นก็คือเรื่องของการผิดพลาดเรื่องการสื่อสารนะครับ หรือว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มันจะผิดพลาดเนี่ยมันจะดีขึ้นครับ ข้อมูลข่าวสารที่เราส่งไปเนี่ยมันก็จะ ชัดเจนนะครับ มันก็เกณฑ์การผิดพลาดอะไรต่างๆมัน มันน้อยลงแหละ มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ถือว่ามันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในแง่ของงานต่างๆ งานเอกสารหรือว่างานติดต่อการประสานงานต่างๆ งานข้อมูลต่างๆ ถือว่าดีขึ้นนะครับ จะเจอความท้าทาย ใหญ่ๆ บางอย่าง เป็นความท้าทายที่สำคัญ ซึ่งถ้าคุณทำได้ ไอ้ความท้าทายเนี้ยมันจะสร้างความ เอาพูดกันเข้าใจง่ายๆ สร้างความเจริญ นะ สร้างความเจริญให้เป็นการอัปเกรด นะครับ อัปเกรดเรื่องงานของคุณ อัปเกรดเรื่องตัวคุณเองนะครับ อาจจะมี เรื่องของ สิ่งที่ยากๆบางอย่าง เป็นงานที่ท้าทายบางอย่างให้คุณได้ทำ แต่ว่าทำแล้วดี ทำแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากการลงมือทำ จากความวิริยะอุตสาหะ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายๆนะครับ มันจะต้องเจอกับบทพิสูจน์บางอย่าง ซึ่งก็ ไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงหรอกนะครับ ในเรื่องเงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องซีเรียสมากสักเท่าไหร่ เพราะว่า แนวโน้มเนี่ยนะครับมันไปทิศทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ราศีกันเองก็จะรายจ่ายเยอะเลยนะครับนะรายจ่ายในที่นี้เนี่ยมาจากทุกทิศทุกทางในเรื่องของ หนี้สินต่างๆ เรื่องของรายจ่ายที่ต้องจ่ายประจำปี รายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการประกันต่างๆ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของบุตรหลาน เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ มีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมาก นะครับ เพราะว่า ดาวศุกร์เองเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ยก็ โยกสัมพันธ์กับดาวเสาร์เนี่ย มายาวนานตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว นะครับ แล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์ก็ยัง โยกสัมพันธ์อยู่เป็นดาวเสียทรัพย์ที่ชัดเจนนะครับ เสียทรัพย์เป็นเงินสดเลย เพราะฉะนั้น ก็ยังมีเรื่องให้ต้องจ่าย นะครับ ถามว่ารายได้เป็นยังไงครับ ก็ การได้มาเนี่ยสามารถได้มาอยู่ เรื่อยๆนะครับ แต่รายจ่ายเนี่ยมันก็จ่ายทีออกเป็นก้อนนะฮะ รายได้เนี่ยมันได้มาแต่อาจจะได้มาแบบ ไม่ได้ว่าได้เป็นก้อน ได้มาแบบยิบยิบย่อยๆหน่อย แต่เวลาจ่ายออกจ่ายเป็นก้อน นะครับ ก็ต้องดูแลให้ดี บริหารจัดการการเงินให้ดี เก็บ ออมให้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าบางทีอาจจะยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะครับ สำหรับราศีกัน ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยยังไม่มีคู่เนี่ยนะครับหมอแมนก็แนะนำว่าอยู่คนเดียวไปก่อน นะจะจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด นะครับการอยู่คนเดียวหมายถึงว่าสถานะของเราอะ เราอาจจะไม่ต้องไปตกร่องป่องชิ้นกับใครนะครับ อาจจะคุยกับคนนั้นคนนี้ได้มีเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้เป็นเรื่องธรรมดาพูดคุยกันเรียนรู้กัน แต่ว่าอย่าเพิ่งตกล่องปล่องชิ้นครับเพราะว่า ดวงชะตาถ้าดาวพระราหูเล็งลัคนาราศีแล้วก็คือยังเป็นขั้นของพินทุบาทอยู่นะครับ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรานะอสุราคือพระราหูนะครับก็ไม่ว่าจะเสาหรือราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีนี่คือดวงพินทุบาทดวงดวงแตกดวงร้าวนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในเรือนคู่ ต่อให้เราเจอคนที่ถูกใจมากน้อยแค่ไหนเหมือนจะไปได้ดีแค่ไหนนะครับเมื่อมาได้คบหาพูดคุยกันแล้วสุดท้ายแล้วก็จะเจอจุดที่มันไม่ลงตัว ก็จะต้องยุติความสัมพันธ์ไปนะครับอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะ คุณก็จะคงจะต้องรอในช่วงที่พระราหูนั้นยกย้ายนะครับนั่นก็คือวันที่ห้าพฤษภาคมปีหกแปดนะครับปีหกแปดเพราะฉะนั้นปีหกเจ็ดเนี้ยเรื่องของความรักในราศีกันคิดว่า เอ่อก็ยังไม่ควรจะไปลงหลักปักฐานกับใคร นะครับสำหรับคนโสดนะคนโสดส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันเต็มไปด้วย การสื่อสารที่ไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะบางทีก็เหมือนพูดคนคนละภาษานะครับบางทีก็พ่อแง่แม่งอนเหมือนลิ้นกับฟันนะกระทบกระทั่งกัน สื่อความกันไม่ค่อยจะเข้าใจ บางคนพูดขาวอีกคนนึงได้ยินเป็นดำ <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แล้วก็ ดาวคู่ครองเนี่ย ยังอยู่ในภพมรณะอยู่คือดาวพฤหัสบดี นะครับ เพราะฉะนั้น มันความสัมพันธ์มันไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่ แนะนำการแก้เคล็ดสำหรับราศีกันเนี่ยให้พาแฟนไปเที่ยว ในที่ไกลๆ ต่างจังหวัดต่างประเทศ แบบนี้ นะหนึ่งเป็นการแก้ดาวเพราะว่า ดาวปัตตานีเนี่ยปัตตานีมรณะคือคู่ครองก็จะต้องพัดถิ่น นะคู่ครองต้องพัดถิ่นไม่งั้นคู่ครองจะเจ็บป่วย คุณต้องพาเขาไปพัดถิ่น นะพาไปเที่ยวไกลๆ ต่างถิ่นต่างแคว้นแดนไกลได้หมดนะครับ สองดาวปัตตานีมรณะเนี่ย ถ้าไม่พาไปเที่ยวไกลๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการเจ็บป่วยได้นะครับคู่ของคุณจะมีการเจ็บป่วย นะครับหรือมากกว่านั้นนะครับ มีการไม่ไม่สบายอะไรอย่างนี้มรณะแปลว่าการเจ็บป่วยนะครับ หรือ ในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าใครสายป่านเอ่อสายป่าน ใครสายป่านยาวไม่พอเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องความสัมพันธ์นะครับเพราะว่านอกจาก ดาวพระราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีอยู่ในเรือนคู่และเป็นพินทุบาท เกิดความเสียหายความ ดวงแตกดวงร้าวเรื่องคู่นะครับ และดาวคู่ครองเองเนี่ย ก็ยังอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะ มรณะแปลว่าจุดจบเพราะนั้นดาวคู่ครอง เรื่องความสัมพันธ์ก็มีสิทธิ์ที่ถึงจุดจบได้สำหรับใครที่สายป่าน ยาวไม่เพียงพอนะครับนอกจากในเรื่องของคู่ครองแล้วเนี่ยก็ยังต้องเตือนกันในเรื่องของครอบครัว นะครับ ครอบครัวก็หมายถึงพ่อแม่พี่น้องเรานะ เอ่อการพูดคุยกันนะครับ ถ้ามีระยะห่าง สักหน่อยได้ก็จะดี ยิ่งถ้าใกล้กันคุยกันมาก คุยกันทุกเรื่องก็จะยิ่งเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีระยะห่างสักนิดหนึ่งมีสเปซ <coughs> มีช่องว่าง <coughs> ช่องว่างสักนิดหนึ่งช่องว่าง อาจจะเป็นช่องว่างระหว่างวัยก็ได้นะครับ มีช่องว่างให้แต่ละบุคคลเนี่ยเขาได้คิดได้ทำในแบบที่เขาต้องการ นะครับบางทีอาจจะไม่ต้องไปแสวงหาความผิดถูกอะไรมากนัก นะครับ ก็ มีระยะห่างสักนิดหนึ่งสำหรับสมาชิกในครอบครัว นะเพราะว่าดาวครอบครัวเนี่ยก็อยู่ในภพมรณะด้วย นะครับ ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับ โชคลาภได้มาแบบ แบบเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่ได้เป็นโชคลาภใหญ่ได้มาแบบเล็กๆน้อยๆแต่เวลาเสียสตังค์ <laughs> ราศีกันนี้เสียเป็นก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ manage รายรับรายจ่ายของคุณให้ดี นะครับโดยภาพรวมแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันมีทั้งจุดที่ ดีแล้วก็จุดที่ควรระมัดระวัง นะครับบางอย่างเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เช่น เรื่องครอบครัวเรื่องบุตรหลานนะครับเรื่องการเจ็บป่วยอะไรต่างๆควบคุมยาก เพราะนั้นก็พยายาม ควบคุมในจุดที่เราควบคุมได้เช่นพฤติกรรมการเงินของเรา พฤติกรรมในการพูด เรื่องคำพูดเรื่องการแสดงออกต่างๆอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการ ทำให้เกิดความขัดแย้ง เราก็พยายามปรับพยายามลดที่ตัวเรา นะครับปัญหาต่างๆที่มันจะ บานปลายเนี่ยมันจะได้ อยู่ในวงแคบๆแทน มันจะได้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือแก้ที่พฤติกรรมของตัวเราเองนี่แหละนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ